I want you. I want you to be mine. I want you to be mine all alone for all time.
เดินทางมาสู่ อี พี ที่ สองร้อยหกสิบ แล้วนะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับและสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมอัดแน่นไปด้วยคุณภาพรถที่จัดสรรมา แปด คันเน้นๆร้อยท่านผู้ชมเลือกสรรกันเลยทีเดียวนะครับเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้กันเลยครับ เริ่มต้นคันแรกกับสปอร์ตคูเป้ราคาดีๆนะครับเพียงแค่ หนึ่ง ล้านกลางๆ เท่านั้นก็ได้เป็นเจ้าของรถคันนี้ไปเลยทีเดียวนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หนึ่ง Mercedes-Benz ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ราคาเปิดตัวรุ่นนี้นะครับเฉียด สี่ ล้านเลยทีเดียวนะครับมาในวันนี้ หนึ่ง ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับได้สภาพสวยแบบนี้เลยทีเดียวคันนี้มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าจัดเต็มอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าและเป็นตัวสุดท้ายของรหัส สองห้าศูนย์ จะได้เกียร์ เก้า สปีดไปนะครับท่านผู้ชม body part เอ เอ็ม จี รอบคันรุ่นตัวท็อป ไฟหน้า Intelligent Light System นะครับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วรูปทรงรถสวยงามสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับสองประตู สี่ ที่นั่งนะครับองศาลาดเอียงจากหลังคาไปจนถึงฝาท้ายเนี่ยเป็นมุมองศาต่ำตามรูปแบบรถคูเป้เลยทีเดียวมาพร้อมหลังคา Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package มาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี นะครับฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เลยทีเดียวนะครับเข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red นะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับและตัว เก้า Speed แบบนี้คอนโซลกลางนะครับท่านผู้ชมจะได้trim ชุดแต่งเนี่ยที่เป็นคาร์บอน Kevlar นะครับเพิ่มเติมมี Heads Up Display มาให้ด้วยนะครับและคันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดนะครับพร้อมปุ่ม multifunction และ Paddle Shift เกียร์หน้าจอ เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับไฟ Ambient Light ปรับเปลี่ยนสีได้ สาม สีนะครับมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบาย รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่นกับ หนึ่งพัน กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่หนึ่งล้านสี่แสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับยังคงเป็นที่ตามหาและน่าใช้งานที่สุดเลยนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ต้องบอกเลยนะครับว่า ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Facelift รุ่นนี้คันนี้นะครับเป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมและเป็นรถที่ผสมผสานลงตัวนะครับรถซีดานกับรถคูเป้สวยงามมากๆนะครับมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซล โอ เอ็ม หกห้าสี่ สี่ สูบเทอร์โบนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับกระจังหน้าแบบใหม่นะครับเป็น Star Pattern Grille ไฟหน้า Multi Beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วเต็มซุ้มล้อสวยงามเลยทีเดียว รูปทรงด้านข้างเนี่ยครับจะมีทั้งความคูเป้นะครับแล้วก็จะมีทั้งความใหญ่ของรถซาลูนซีดานลงตัวมากๆนะครับมาพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ากระจก frameless นะครับมีระบบ Keyless Go Package ไฟท้าย แอล อี ดี สุดสวยฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงตัวเบาะเองนะครับใช้หนัง Nappa สุดพรีเมียมเลยทีเดียวเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package กล้อง สาม สามร้อยหกสิบ องศาเครื่องเสียง Burmester ครบเลยทีเดียว พวงมาลัย multifunction รุ่นใหม่นะครับ เป็นพวงมาลัยแมงปอ สาม ก้านท้ายตัดนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ส่วนหน้าจอคอนโซลกลาง เป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Touchscreen นะครับ รองรับการเชื่อมต่อ Navigation Radio Media นะครับ และยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบ เอ็ม เอ็ม ซี ได้นะครับ มี Bluetooth ยู เอส บี ให้ครบเลยทีเดียวโหมดการขับขี่มีให้เลือกหลากหลายนะครับ Eco Comfort Sport Individual นะครับ ไฟ Ambient Light ปรับเปลี่ยนสีได้ หกสิบสี่ สีที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบาย รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่น กับ หกพัน กิโลเท่านั้น กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ เคตั้งไว้นะครับเป็นแค่ สองล้านหกแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ขยับโฉมลงมาหน่อยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า body เดียวกันได้ออปชั่นเพิ่มเติมกับแรงม้าเนี่ยจัดเต็มเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Mercedes-Benz ซี แอล เอส สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White และนี่คือ ซี แอล เอส นะครับรุ่นเปิดตัว All New มาเลยทีเดียวนะครับใช้รหัสว่า ซี แอล เอส สามร้อย ดี นะครับรุ่นนี้เนี่ยครับยังไม่ตัดแรงม้านะครับได้แรงม้าจัดเต็มเลยทีเดียวมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับสี่สูบนะครับให้แรงม้าจัดเต็มอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะครับหลังจากนี้ไปนะครับตัว ซี แอล เอส สองศูนย์ ดี นะครับจะตัดแรงม้าเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับคันนี้เลยถือว่าเป็นตัวที่แรงม้าแรงที่สุดนะครับในตระกูลดีเซลของ ซี แอล เอส นะครับมาพร้อมเกียร์ เก้า สปีดนะครับ Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันรุ่นตัวท็อปนะครับกระจังหน้าสุดหรูนะครับมาพร้อมไฟหน้า multi-beam นะครับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ห้า ก้านคู่ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับรูปทรงรถนะครับแบบเดียวกับ สองศูนย์ ดี เลยนะครับท่านผู้ชมเป็นรถซีดาน สี่ ประตูกระจก frameless นะครับทรงสปอร์ตคูเป้นะครับหลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าระบบ Keyless Go Package นะครับไฟท้าย แอล อี ดี สุดสวยนะครับ diffuser ปลายท่อคู่ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงสลับกับสีดำนะครับภายในเนี่ยใกล้เคียงกับตัว Facelift เลยนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System และรุ่นนี้นะครับเป็นตัวสุดท้ายของ ซี แอล เอส สามร้อย ดี ด้วยนะครับและภายในเนี่ยจะเพิ่มออปชันอย่างตัวระบบ เอ็ม เอ็ม ซี เพิ่มเติมขึ้นมานะครับมาพร้อมคู่กับ Heads Up Display นะครับได้พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลหน้าจอคอนโซลกลางระบบ เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับรุ่นนี้มี Wireless Charger และอีกอย่างหนึ่งที่ได้นะครับนั่นก็คือความปลอดภัยของตัวรถนะครับมีระบบขับตามคันหน้านะครับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติแล้วก็ตัว Blind Spot ด้วยนะครับที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายเป็นรถซีดานคูเป้หนึ่งคันที่น่าใช้งานเลยทีเดียวรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับวิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กับ เจ็ดพัน กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านสามแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับเปิดตัวรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมราคากว่า สี่ ล้านเลยทีเดียวมาในวันนี้หั่นราคาลงเกินครึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับตัวท็อปคันนี้นะครับไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz E สามร้อย E Plug-in Hybrid เอ เอ็ม จี Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทา Graphite Grey Metallic นะครับและนี่คือรุ่นตัวท็อปสุดนะครับของ ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม E Class นะครับแล้วก็เป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ นะครับคันนี้เป็นตัว สอง หนึ่งสาม Facelift Minor Change นะครับมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับเป็นเครื่องยนต์ผสมผสานนะครับเครื่องยนต์เบนซินกับตัวระบบไฟฟ้านะครับเสียบชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกลประมาณ ห้าสิบ กิโลเลยทีเดียวฐานเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบสี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับคันนี้เป็นตัว top option จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับรูปทรงรถก็เป็นซีดาน สี่ ประตูไซส์ใหญ่กว้างนั่งสบาย หลังคาแก้ว panoramic glass roof ระบบ Keyless Go Package นะครับไฟท้าย แอล อี ดี สุดสวย ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access นะครับมีช่องเสียบชาร์จไฟอยู่ทางด้านหลังด้วยนะครับเข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System พวงมาลัย multifunction รุ่นใหม่นะครับ Paddle Shift Gear นะครับเป็นท้ายตัดด้วยนะครับตามรูปแบบของ เอ เอ็ม จี หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลหน้าจอคอนโซลกลาง เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Touch Screen นะครับมี Navigation Radio Media นะครับปรับโหมดต่างๆของตัวรถนะครับพร้อมการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ยู เอส บี ระบบ เอ็ม เอ็ม ซี นะครับรุ่นนี้สามารถปรับได้ทั้งโหมดการขับขี่นะครับและก็เลือกโหมดขุมกำลังได้ด้วยนะครับไฟ Ambient Light หกสิบสี่ สีนะครับระบบความปลอดภัยมาเต็มเลยทีเดียวระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบขับตามคันหน้า Blind Spot Lane Keeping Assist ที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานเลยทีเดียวสำหรับ E-Class คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่น กับ สี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz นะครับถึงเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า กับราคาสุดพิเศษมากๆนะครับเป็นแค่หนึ่งล้านแปดแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ใน body ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับท่านผู้ชม C-Class ต้องยกให้รหัส สองสองศูนย์ ดี ติดอันดับต้นๆนะครับของรถน่าใช้งานใน generation นี้เลยทีเดียวนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black มาพร้อมรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับเป็น C-Class ซีดาน สี่ ประตูนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นตัว Minor Change Facelift และมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร โอ เอ็ม หกห้าสี่ นะครับ สองพัน ซีซี นะครับกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าเกียร์ เก้า สปีดนะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับรูปทรงเนี่ยขนาดเล็กกว่า E-Class สักหน่อยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ายังได้ไซส์ที่กว้างอยู่นะครับมาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ไฟท้าย แอล อี ดี รุ่นใหม่นะครับฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package ครบนะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับรุ่นนี้มีทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติและระบบขับตามคันหน้าด้วยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์แดชบอร์ดเป็นตัวดิจิตอลหน้าจอคอนโซลกลางมาพร้อมระบบ เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับมีโหมดฟังก์ชันการใช้งานให้เลือกอย่างหลากหลายเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กับ สองพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่หนึ่งล้านห้าแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ผลัดเปลี่ยนโฉมมาเป็นตัว All New ดับเบิลยู สองศูนย์หก นะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าไปประจำสัปดาห์คันที่ หก Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ ดี Avantgarde นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White และนี่คือ C-Class นะครับท่านผู้ชมโฉมล่าสุดปัจจุบันที่ขายมือหนึ่งอยู่ณตอนนี้นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์หก นะครับคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลที่ดีตลอดเรื่อยมานะครับเพราะว่าใช้เครื่องยนต์ดีเซลบล็อกเดียวกับตัวรุ่น Facelift คันเมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชมเป็น โอ เอ็ม หก ห้าสี่ นะครับ ดีเซล สี่ สูบ เทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย แรงม้านะครับ จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ชุดแต่ง Avantgarde เนี่ยเท่มากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ใกล้เคียงกับตัวท็อปมากๆเลยนะครับ ถ้ามองผ่านๆเนี่ยมองไม่ออกเลยนะครับ ได้ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นะครับ กระจังหน้าสุดสวยนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี รุ่นใหม่ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access ด้วยนะครับ เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ ดีไซน์ใหม่ต้องบอกเลยนะครับว่าสวยงามมากๆ เบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้พวงมาลัย multifunction รุ่นใหม่ หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะครับ เป็นหน้าจอขนาดใหญ่ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Touchscreen นะครับ พร้อมการเชื่อมต่อสแกนลายนิ้วมือก็ได้นะครับ รุ่นนี้สามารถปรับโหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างครบครันเลยทีเดียว มีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไม่ต้องเสียบสายแล้วด้วยนะครับท่านผู้ชม มี Navigation นะครับ และคันนี้สามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light เนี่ยได้หลากหลายสีเลยสวยงามมากๆนะครับ ภายในก็กว้างนั่งสบายนะครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz นะครับ ถึงเดือน สอง ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่น กับ แปดพัน กิโลเท่านั้น กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับ เป็นแค่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับไม่ได้โดดเด่นเฉพาะรูปทรงและสมรรถนะเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมสีรถคันนี้ก็โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ไม่แพ้ใครเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด Mercedes-Benz ซี สอง สอง ศูนย์ ดี Avantgarde นะครับมาพร้อมสีน้ำเงิน Cavansite Blue รุ่นเดียวกับคันเมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชมคันเมื่อกี้สีขาวคันนี้สีน้ำเงินสวยงามมากๆนะครับแล้วก็เป็นสีน้ำเงินคันแรกของรุ่นนี้ด้วยนะครับเห็นมาแต่ไกลๆเลยทีเดียวนะครับจำเจ้าของได้แน่นอนนะครับมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซลนะครับสี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าเกียร์ เก้า สปีด body part นะครับสุดสปอร์ตนะครับเป็นตัว Avantgarde ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับรูปทรงเป็นซีดาน สี่ ประตูกว้างนั่งสบายนะครับมีระบบ Keyless Go Package มาให้ด้วยไฟท้าย แอล อี ดี นะครับฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access ครบเลยทีเดียวเข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ trim ชุดแต่งออกแบบมาได้สวยงามลงตัวมากๆนะครับเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package กล้องถอยหลังนะครับพวงมาลัย multifunction รุ่นใหม่หน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอแดชบอร์ดนะครับท่านผู้ชมสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลากหลายเลยทีเดียวและง่ายมากๆนะครับเพราะว่าได้เมนูภาษาไทยด้วยนะครับหน้าจอคอนโซลกลาง เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Touchscreen พร้อมการเชื่อมต่อนะครับรุ่นนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าใช้ง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากๆนะครับมีโหมดการขับขี่มาให้เลือก Eco Comfort Sport Individual นะครับคอนโซลกลางนะครับเก็บของใส่แก้วน้ำได้ครบเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายอีกหนึ่งคันของสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมและคันนี้ให้เป็นไฮไลท์เลยนะครับเพราะว่าสีสวยงามมากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่น กับ แปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน สอง ปี สองพันยี่สิบหก นะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับคันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมสีดำเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าเท่ไม่แพ้ใครเลยทีเดียวนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ แปด Mercedes-Benz ซี สอง สอง ศูนย์ ดี Avantgarde นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยรวม ซี สอง สอง ศูนย์ ดี ดับเบิลยู สอง ศูนย์ หก Avantgarde เลยนะครับมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซล โอ เอ็ม หกห้าสี่ สองจุด ศูนย์ ลิตร สองร้อย แรงม้ากับเกียร์ เก้า สปีดนะครับ body part เอวังกาศสุดสปอร์ตรอบคันนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว รูปทรงรถนะครับ ซีดาน สี่ ประตูทรงกว้างไซส์กลางนะครับ มาพร้อมกับระบบ Keyless Go Package นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆนะครับ ช่องเก็บสัมภาระเนี่ยใส่ของได้จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็ Hand Free Access ด้วยเข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ ออปชันเนี่ยจะเหมือน สอง คันเมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชมต้องบอกเลยนะครับว่า C-Class รุ่นนี้นะครับได้ไซส์กว้างนั่งสบายนะครับแล้วก็เพิ่มความหรูหราไปจากตัว ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เนี่ยหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับที่นั่งด้านหลังกว้างๆนั่งสบายเลยทีเดียวนะครับไฮไลท์ก็คืออัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับคันสุดท้ายแบบนี้ราคาดีๆแบบนี้รอท่านผู้ชมเจ้าของอยู่เลยทีเดียวนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่น กับ หกพัน กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับครบแล้วนะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ชอบคันไหนต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ BENZ เอ็น เค ได้เลยนะครับและที่ BENZ เอ็น เค ของเรานะครับยังมีรถสวยๆกว่า สองร้อย คันให้ท่านผู้ชมเลือกเลยทีเดียวมาที่ BENZ เอ็น เค ได้รถถูกใจแน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook BENZ เอ็น เค นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ BENZ เอ็น เค ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลยสัปดาห์นี้ อี พี ที่ สองร้อยหกสิบ นะครับเดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้า อี พี ที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด จะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
All alone for time. I want you to be mine all alone.